โอเค พบกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ สบายดีนะครับมี หลากหลายประเด็นซึ่งจะค่อยๆพูดถึงนะครับในวันนี้นี่คือหม่อมปลื้มวิเคราะห์นะฮะสาระและความคิดเห็นในมุมมองซึ่งแตกต่างนะครับ ผมจะเริ่มที่รายงานซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับโดยที่มี การค้นพบค้นหาข้อมูลนะครับแล้วก็นำรายงานนี้เข้ารายงานคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อไม่นานมานี้แต่รายละเอียดเนี่ยน่าสนใจมากทีเดียวนะครับถ้าดูพาดหัวข่าวนี้นะฮะเป็นรายงานซึ่งลงในไทยพับลิก้าด้วยนะครับแล้วก็เป็นรายงานพิเศษความจริงและความเร่งด่วนของสถานการณ์เด็กนอกระบบในประเทศไทยจัดขึ้นจากประมวลการงานวิจัยขององค์ความรู้และข้อค้นพบในพื้นที่การทำงานของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางด้านการศึกษา ซึ่งร่วมกับภาคีทั่วประเทศตั้งแต่ปี 62 ถึงปี 67 และก็เป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อแก้ปัญหาเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์นะฮะฟังดูเมื่อกี้ยาวนิดหนึ่งก็คือว่าเขามีเป้าหมายให้ประเทศไทยมี zero drop out rate ก็คือให้มีเด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยศูนย์คนนะฮะให้ไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องไปทำรายงานขึ้นมาเพื่อหาองค์ความรู้และก็ข้อค้นพบในพื้นที่การทำงานของทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางด้านการศึกษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยให้เป็น zero drop out rate นะฮะซึ่งก็เป็นเป้าหมายของรัฐบาลของกระทรวงศึกษาธิการโดยที่เขาได้ข้อสรุปเยอะเหมือนกันนะครับว่าจะมีมาตรการอะไรบ้างซึ่งมาตรการเป็นชุดๆก็ได้รับการเคาะได้ไฟเขียวมาจากรัฐบาลในการประชุมคณะรัฐมนตรีไอ้สิ่งที่น่าสนใจมันไม่ใช่เรื่องมาตรการที่ภาครัฐเคาะนะฮะมาตรการที่ภาครัฐเคาะก็เป็นสิ่งที่เขาทำตามการคาดหมายอยู่แล้วก็คือมีการชงขึ้นไปแล้วก็มีการสั่งการลงมานะครับไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นจริงๆในส่วนนั้นแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดว่าให้ความรู้กับเราจริงๆก็คือไอ้ข้อค้นพบของรายงานชิ้นนี้แหละซึ่งเขาได้เจออะไรมาบ้างเนี่ย มันก็เป็นองค์ความรู้ให้เราเข้าใจว่าตกลงแล้วมันมีปัญหาอะไรบ้าง ที่มีอยู่ในระบบการศึกษาที่ทำให้มีเด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษานะฮะหรือคนซึ่งหลุดจากระบบการศึกษาเนี่ยเจออะไรบ้าง แล้วก็อะไรซึ่งมันท้าทาย ปัญหาเรื่องเศรษฐสังคมซึ่งประเทศไทยมีอยู่ซึ่ง มีผลมาถึงเรื่องการศึกษานะฮะ การทำ data cleansing หรือการเขาเรียกว่าล้างตัวเลขเนี่ยนะฮะเพื่อทำให้ประเทศไทยมีตัวเลขที่แท้จริงตั้งแต่ระดับประเทศจังหวัดแล้วก็ท้องถิ่นถึงระดับพื้นที่เป็นจุดเริ่มต้นของการติดตามการช่วยเหลือเด็กและเยาวชน นอกระบบการศึกษาเป็นรายบุคคลอย่างเป็นทางการครั้งแรกของประเทศไทยโดยหลังจากที่นำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในช่วงอายุ3 ขวบถึง 18 ปีซึ่งได้รับตัวเลขมาจากทางกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะฮะ อันนี้เทียบเท่าอนุบาล 1 ยันมัธยม 6 เนี่ยนะฮะในจำนวน 12.2 ล้านคนแล้วเอาตัวเลขนี้ไปวิเคราะห์เนี่ยเป็นตัวเลขของปี 66 เนี่ยเป็นวิเคราะห์กับข้อมูลรายบุคคล ซึ่งสำนักปลัดกระทรวงศึกษา รวบรวมจากหน่วยงานผู้จัดการศึกษาทุกสังกัดรวมทั้งหมด 21 สังกัด ทั่วประเทศไทยเนี่ยเขาพบว่าอย่างนี้ มีเด็กและเยาวชนในช่วงอายุ 3-18 ปีที่ไม่มีข้อมูลในระบบการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 1,025,514 คน หรือ 8.4% ของเด็ก อย่าเพิ่งตกใจนะฮะ อันนี้คือการไม่พบข้อมูล ในจำนวนนี้อยู่ในช่วงวัยการศึกษาภาคบังคับนะฮะ ก็คือ ประถม 1 ถึงมัธยม 3 เนี่ย 6 ขวบถึง 18 ขวบเนี่ย จำนวนทั้งสิ้น 394,000 กว่าคน แล้วก็คิดเป็นทั้งหมด 38.4% ของเด็กและเยาวชนที่ไม่มีข้อมูลในระบบการศึกษา อันนี้คือเขาไปทำ data cleansing ไปกรองข้อมูลมา แล้วก็ที่เขาค้นพบคือที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยมีอยู่ล้านกว่าคน แล้วถ้าเกิดพูดถึงในส่วนของที่เป็นการเรียนไฟบังคับป.1 ถึงม.3 เนี่ยจากล้านนั้นเนี่ยเป็นสัดส่วน 394,000 กว่า หากจำแนกตามสภาพกลุ่มปัญหาจากตัวเลข 1 ล้าน เพราะว่ามีเด็กและเยาวชนเลข 0 หรือไม่มีสถานะทางทะเบียนอยู่ 94,244 คน ส่วนใหญ่อยู่ในครัวเรือนที่มีการอพยพแรงงาน เช่นแคมป์ก่อสร้างและไร่สวนเกษตรกรรม หรือเกิดจากการตกสำรวจของรัฐเนื่องจากอาศัยพื้นที่ทางไกลและอยู่ในพรมแดนของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีกลุ่มเด็กและเยาวชนพิการ ที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนรับสวัสดิการภาครัฐ ซึ่งที่ผ่านมาข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติและยูนิเซฟ ประเทศไทยในปี 65 เนี่ยระบุว่าประเทศไทยมีคนพิการที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนในส่วนนี้ 57.4% อย่าลืมนะฮะว่านี่คือเขาสำรวจ คล้ายๆแบบจำนวน เยาวชนที่ ไม่ได้ตีทะเบียนลงในระบบการศึกษาอย่างเป็นทางการ คราวนี้อันนี้ไม่ได้แปลว่าตัวเลขล้านคนเมื่อกี้นี้เป็นตัวเลขล้านคนซึ่งไม่ได้เรียนอะไรเลยนะฮะ อันนี้เป็นการทำ data cleansing ออกมา แล้วก็สรุปว่าตกลงแล้วเนี่ยมีกี่คน ซึ่งข้อมูลเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบนะครับ แต่ว่าข้อมูลซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบก็ไม่ได้แปลว่าตัวคนคนนั้นไม่ได้เรียนอะไรอยู่นะฮะอันนั้นต้องไปดูอีกขั้นหนึ่ง คราวนี้หลังจากโควิด -19 เนี่ยสถานการณ์ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาและกลุ่มเสี่ยงที่จะหลุดออกจากประเทศไทย ปัจจุบันมีแนวโน้มเพิ่มจำนวนมากขึ้นในทุกพื้นที่ อันนี้เป็นที่ทราบดีนะครับช่วงซึ่งมีการปิดสถานการศึกษาเนี่ยแล้วกลายเป็นเรียนจากที่บ้านเนี่ยหลายคนก็ไม่เรียนจากที่บ้าน หลายคนก็หยุดไปเลยนะฮะแล้วมันก็สร้างความเสียหายให้แก่โอกาสในการพัฒนาการเศรษฐกิจและการศึกษาของไทยนะฮะหลายมิติ ครอบครัวจำนวนหลายแสนครัวเรือนทั่วประเทศยังคงมีโอกาสสูงในที่ยังติดอยู่ในกับดักความยากจน ลูกหลานของครอบครัวเหล่านี้ยังไม่สามารถสำเร็จการศึกษาที่สูงกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ ต่อไปได้อีกหนึ่งชั่วคน ซึ่งจะส่งผลให้ประเทศไทยยังคงติดในกับดักประเทศรายได้ปานกลาง ต่อไปอีกหลายสิบปีด้วยสถานการณ์ความท้าทายที่ประเทศไทยก้าวเป็นสังคมสูงอายุโดยสมบูรณ์ และอัตราการเกิดใหม่ลดลงต่ำกว่าปีละ 500,000 คนแล้วนะฮะอุปสรรคในระยะยาวก็คือว่าถ้าเกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษายังมีอยู่ แล้วเด็กซึ่งหลุดจากระบบการศึกษาก็เยอะอยู่ด้วย ยุคต่อไปหรือเจนต่อไปซึ่งเป็นรุ่นลูกเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสที่จะหลุดพ้น จากสภาวะความเหลื่อมล้ำนั้น และกับดักทางด้านความยากจน และผลกระทบทางเศรษฐสังคมหรือ socio-economic ซึ่งตามมา ก็จะทำให้เขายังไม่สามารถมีการศึกษาซึ่งเหนือไปกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เขาได้ ก็ยังมีเขาเรียกว่า generational carryover นะฮะซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจว่าในกรณีของสหรัฐเนี่ยที่เขาทำ affirmative action ผมนั่งคิดเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยเรียน ที่เขาทำ affirmative action เพราะว่าเขาต้องการให้กลุ่มคนผิวสี ซึ่งในอดีตอาจจะไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้เทียบเท่าคนผิวขาวเนี่ย มีโอกาสในแบบที่ถึงเวลาสามารถสร้างรุ่นต่อไปที่มีประสิทธิภาพกว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ได้ ซึ่งโดยเป้าหมายเอาจริง ๆ ตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายในการเหยียดคนเอเชีย หรือเหยียดคนขาวหรือเลือกปฏิบัติในลักษณะนั้น มันเป็นเป้าหมายซึ่งยกระดับ generation ต่อไป ให้โอกาสนะฮะแต่ระยะหลังมันกลายเป็นเรื่องซึ่ง ถูกตีตราว่าเป็นการ ทำ reverse racism นะฮะ แต่เขาเขียนอย่างนี้ ถ้าประเทศไทยสามารถยุติปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จนทำให้จำนวนเด็ก และเยาวชนนอกระบบการศึกษากลายเป็นศูนย์ได้เป็น zero drop out ได้ ก็จะส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตได้ เกือบร้อยละ 1.7 ของ GDP โอเค ตรงนี้ก็โอเคนะฮะ แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่มีสาระสำคัญว่าเศรษฐกิจจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเด็กไม่หลุดจากระบบ คือเด็กไม่หลุดจากระบบอ่ะนั่นเป็นสิ่งที่ดีงามในตัวของมันโดยที่มันเป็นเป้าหมาย ซึ่งสำคัญมากไปกว่าการเติบโตของ GDP นะฮะ แต่ว่าผมชอบอันนี้มากกว่าที่จะเป็นข้อค้นพบของเขา เพราะว่าอ่านข้อค้นพบเราได้เห็นถึงประเด็น ปัจจัยการออกนอกระบบการศึกษาไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานะทางเศรษฐกิจของครอบครัวเพียงเท่านั้นตรงนี้สำคัญเพราะว่าหลายคนจะไปมองเรื่องความยากจนความยากจนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันก็ไม่ต้องมานั่งศึกษากัน มันรวมถึงปัญหาครอบครัวแตกแยกด้วยนะฮะครอบครัวแตกแยกมีผลทำให้เด็กหลุดจากระบบการศึกษาเยอะ เพราะว่ากัดความรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคงในสถานภาพของชีวิตของครอบครัว การใช้ความรุนแรงก็มีผล การย้ายถิ่นฐานบ่อยก็มีผล ทัศนคติของผู้ปกครองซึ่งไม่เห็นความสำคัญของการศึกษาก็มีผล การให้เด็กคนนั้นไปทำมาหาเงินช่วยเหลือครอบครัวได้ในการทำงานก็มีผล ทั้งหมดนั้นเป็นปัจจัยลบทั้งนั้น นะฮะ ปัจจัยลบทั้งนั้นในการทำให้เพิ่มความเสี่ยงให้เด็กคนหนึ่งหลุดจากระบบการศึกษา ครอบครัวเลิกราการแตกแยก พ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือบางทีไม่ใช่เกี่ยวกับพ่อแม่ทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่าเกิดการ abuse ก็คือการใช้ความรุนแรงกับตัวเด็ก เสร็จแล้วนอกเหนือไปจากนั้นก็จะรวมไปถึงการย้ายถิ่นฐานบ่อยการที่ผู้ปกครองไม่ให้ความสำคัญกับการเรียน หรือการที่มันมีแรงจูงใจให้เด็กคนนั้นออกไปทำงาน โดยที่ไปช่วยบิดามารดาหาเช้ากินค่ำนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น สิ่งที่มีผลทั้งนั้น ปัจจัยด้านพฤติกรรมและสุขภาวะของนักเรียน ขาดแรงจูงใจในการเรียน ขาดการเรียนเป็นประจำ ผลการเรียนต่ำ ถูกบังคับ และไม่ได้รับอิสรภาพในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆทำให้เกิดการต่อต้าน ไม่มีส่วนร่วมในการเรียน มีภาวะเสี่ยงที่เผชิญได้ ยาเสพติดนะฮะรวมถึงตั้งครรภ์ในวัยเรียน เด็กพิการหรือเจ็บป่วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นปัจจัยทั้งนั้นนะฮะ เอาง่ายๆคือมันไม่ใช่แค่เรื่องฐานะ ทางรายได้ มันเป็นฐานะทางเศรษฐสังคม แล้วก็ฐานะ ของความมั่นคง ของครอบครัว ฐานะของความมั่นคงของครอบครัวเนี่ยไม่สามารถมีได้ด้วยเงิน นะฮะ โอเค ปัจจัยด้านสภาพแวดล้อม อิทธิพลของเพื่อนและชุมชน ถูกเพื่อนชักจูงไปในทางที่ผิด ตกเป็นเหยื่อของการถูกรังแกจากเพื่อน ถูกบูลลี่ล้อเลียนจากเหตุผลต่างๆ เรื่องความยากจน เรื่องความพิการทางร่างกาย หลายเรื่องนะฮะ โอเค อันนี้เราทราบอยู่แล้ว โอเค เรื่องปัจจัยด้านครูและสถานการศึกษา เพราะว่าการที่เด็กมีทัศนคติไม่ดีต่อการเรียนเนี่ย โรงเรียนและครูก็มีส่วนสำคัญด้วยที่จะช่วยดึงเด็กไม่ให้หลุดออกไปจากการศึกษาที่ทำให้เห็นประโยชน์ของโรงเรียน โดยมีสาเหตุอยู่หลายเรื่องนะฮะ แต่ว่าก็เขาบอกว่ารายงานชิ้นนี้เป็นข้อค้นพบเลยว่าครู และโรงเรียนเองก็มีอิทธิพลในการโน้มน้าว ชักจูงให้คนนั้นอยู่ในระบบต่อไปได้เรื่อยๆ ในกรณีที่ปัจจัยที่ บ้านไม่เอื้อเนี่ย ปัจจัยที่โรงเรียนก็สามารถช่วยเหลือได้ เส้นทางของชีวิตและเยาวชนของเด็กนอกระบบนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง มีแนวโน้มว่าในจำนวนเด็กและเยาวชน 1 ล้านกว่าคนเนี่ย จำนวนมากกำลังตกอยู่ในสภาวะวิกฤต โดยเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษา มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่วงจรอันตรายคือ 1. กลายเป็นแรงงานรายได้ต่ำ เสี่ยงอันตรายต่อชีวิตและสุขภาพ 2 คือกลายเป็นคนซึ่งขายบริการทางเพศค้าประเวณี โดยเฉพาะเด็กผู้หญิง และนั่นคือ2นะฮะ แล้วก็ 3 คือกลายเป็นยุวอาชญากรที่ตกอยู่ในวังวนของการซื้อขายยาเสพติดและการลักขโมย นี่เป็นไม่ใช่การ set framework มาว่าเฮ้ยมันคงเป็นอย่างนี้ คืออันนี้เขาไปดู ตัวเลขเลยว่าในกรณีจริงๆ เกิดอะไรขึ้น เมื่อมีคนซึ่งหลุดจากระบบการศึกษา แล้วประเด็นก็คือว่าที่เขาเป็นห่วงก็คือว่าตัวเลขเนี้ย คนซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยมันปาเข้าไปล้านคน นะฮะโดยเฉพาะในช่วงวัยซึ่งเป็นวัยบังคับเรียนป.1 ถึงม.3 เนี่ยอยู่ประมาณ 400,000 คนได้นะซึ่งก็เยอะ ฐานข้อมูล Big Data และเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีคุณภาพหนึ่งใน game changer ของการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบนะเขาบอกว่าการมีข้อมูลตรงนี้ก็ช่วย 2 คือกลไกการทำงานรูปแบบใหม่ในพื้นที่เพื่อการติดตามช่วยเหลือและการส่งต่อดูแลเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาเพราะวิกฤตปัญหาซับซ้อนหลายมิติกลไกใหม่ก็จะมีการช่วยดูแลและส่งต่อเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาด้วยระบบการจัดรายกรณี Case Management System หรือ CMS และการบูรณาการของหน่วยงานในพื้นที่จะมีการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่แบบบูรณาการด้วยกลไกคณะกรรมการระดับจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน อันนี้ยังดูเหมือนว่าเป็นแนวทางในการแก้ไขแบบตาม step อยู่นะฮะซึ่งก็คงจะต้องทำแบบนี้ด้วยรวมทั้งหลายๆแนวทางพร้อมกันแล้วก็เขาบอกว่าควรที่ต้องมีระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นตอบโจทย์ชีวิตของคนซึ่งอาจจะไม่ได้มีเสถียรภาพนะฮะเขาบอกว่ากว่า80%ของเด็กนอกระบบไม่มีเป้าหมายทั้งด้านการศึกษาและอาชีพที่ชัดเจนก็ระบบอาจจะต้องยืดหยุ่นเพื่อรองรับคนจำนวนนี้โอเคการที่เด็กไม่มีเป้าหมายทางด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพที่ชัดเจนมีจำนวนมากที่สุดก็คือ 78.23% ในขณะที่กลุ่มที่ต้องการประกอบอาชีพและการศึกษาต่อไปพร้อมกันส่วนใหญ่มีเป้าหมายด้านการศึกษาเรียนต่อในสายอาชีพที่ตนเองทราบผลสำรวจนี้สะท้อนว่ามีเด็กประมาณ50%ที่มีความต้องการที่รับการพัฒนาทักษะอาชีพ และสนับสนุนการประกอบอาชีพโดดเด่นขึ้นมาแสดงถึงแรงจูงใจภายในของเด็ก ที่เห็นความสำคัญของการประกอบอาชีพมากกว่ามุ่งเป้าหมายไปที่การได้รับการศึกษาเพียงอย่างเดียวส่วนเด็กอีกกลุ่มหนึ่งคือต้องการประกอบอาชีพโดยไม่ต้องการการศึกษาต่อกลุ่มนี้จะยังขาดแรงจูงใจและความพร้อมในการกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาจึงควรได้รับการศึกษาในรูปแบบของการศึกษาเพื่อประกอบอาชีพซึ่งจะทำให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการศึกษาและยินยอมพร้อมใจในการที่จะแสวงหาการศึกษาและเสร็จแล้วในขณะเดียวกันรับรายได้จากการประกอบอาชีพด้วยก็คือว่าเขาต้องการ target นโยบายไปถึงคนซึ่งไม่อยากจะเรียน ให้กลับมาเรียนเพื่อให้เห็น ว่ามันมีโอกาสในการประกอบอาชีพจากเส้นทางการเรียนนั้นซึ่งน่าสนใจถ้าเกิดมีเวลาในการเจาะเข้าไปแล้วก็ดึงคนกลับเข้ามาเรียนได้โดยที่ให้เขาเห็นว่ามันมีประโยชน์ต่อการทำงานของเขา มันก็เป็นการ tailor-made นโยบายที่ลงรายละเอียดที่ค่อนข้าง child center นะฮะแต่ยากอันนี้มันพูดง่ายมันทำยากการพาเข้าสู่โปรแกรมบ่มเพาะเพื่อค้นพบคุณค่าของตนเองเชื่อมโยงให้เห็นว่าการศึกษาจะช่วยให้เขาบรรลุเป้าหมายได้อย่างไรนับว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่ง แต่นี่มันเป็นเรื่องซึ่งแบบมันจะมีเวลาไปนั่งทำหรือเปล่าล่ะ คนมันหลุดจากระบบเนี่ยมัน คือมันอาจจะไม่ได้นอนอยู่บ้านมันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ไงคุณต้องไปตามตัวให้เขามาเข้าโปรแกรมให้ได้ก่อนไงมันก็ต้องพึ่งพาอาศัยครูบาอาจารย์เดิมหรือพึ่งพาอาศัยกลไกระดับท้องถิ่นประสานกับทางผู้ปกครองอีกทีหนึ่ง ผมคิดว่าโลจิสติกของไอ้เรื่องนี้มันยากกว่าทฤษฎีเมื่อกี้ที่อ่านมาแต่ละข้อเนี่ย มันก็น่าสนใจทั้งนั้นอ่ะ แต่คุณจะต้องมีวิธีการในการไปตามตัวคนมาในเวลาซึ่งเขาไม่ได้ต้องการให้มีการตามตัวมา ผลการวิเคราะห์จำนวนครูนอกระบบการศึกษาจำแนกตามตำแหน่งในปัจจุบันพบว่าครูอาสาสมัครมีมากที่สุด1ใน10รองลงมาคือครูประจำแล้วก็ผู้ดูแลเด็กแล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ผู้นำชุมชน ทั้งนี้มีครูซึ่งระบุตำแหน่งอื่นๆและไม่ระบุข้อมูลคิดเป็นประมาณอีกร้อยละ 14.2 โอเคก็ประมาณนี้นะฮะผมจะสรุปนิดนึงว่าเขามีแนวทางในการส่งเสริมหลายเรื่องแต่ว่าที่สำคัญที่เราต้องท่องให้จำให้ขึ้นใจก็คือว่าสิ่งใดที่ไป disrupt normalcy ในชีวิตเนี่ยสิ่งที่มันไปกระทบกระเทือนความเป็นปกติสุขที่มีอยู่ในชีวิตไม่ว่าเป็นคนซึ่งอยู่ในสภาวะที่ครอบครัวไม่มั่นคงหรือเอาจริงๆอ่ะสมมติในกรณีที่เป็นไปตามที่ผมได้เคยนำเรื่องของคนไร้ที่อยู่อาศัยมาเล่าให้ฟังอ่ะสมมุติว่าคนไร้ที่อยู่อาศัยซึ่งเขามีวิถีชีวิตของเขาอยู่ในแบบที่ เขาไปนอนที่ท้องสนามหลวงอันนี้ผมย้อนกลับไปในสมัยที่ก่อนที่จะมีการเคลียร์พื้นที่นะฮะเพื่อจัดงานพิธีการที่ท้องสนามหลวงอ่ะก่อนที่จะมีการเวนคืนที่พูดง่ายๆแล้วก็ไปจัดงานอ่ะก่อนที่กทมเข้ามาเคลียร์หรือหน่วยงานของรัฐเข้ามาเคลียร์แล้วมีที่พักอาศัย ในช่วงกลางคืนที่สว่างปลอดภัย ให้กับ homeless เนี่ย คุณไป disrupt ชีวิตเขาด้วยการเคลียร์พื้นที่เนี่ย บางคนเนี่ยเขายังพอมีงานทำอยู่นะ บางคนเขามีกิจกรรมกลางวันที่เขาไปทำได้เสร็จแล้วกลางคืนเขามีที่มาพักพิงชั่วคราว แต่กลายเป็นว่าพอคุณไป disrupt ที่พักพิงชั่วคราวกลางคืนเนี่ยมันกระทบกับสิ่งอื่นในชีวิตของเขาหมดเลย มันเลยรวนไปหมดเช่นเดียวกันในกรณีของเด็กซึ่งมีปัญหาอยู่กับที่บ้านสมมุติว่าก่อนโควิด -19 ก่อนล็อกดาวน์ ก่อนเรียนออนไลน์เขายังไปโรงเรียนได้เขายังมีกิจวัตรที่ได้ทำกับเพื่อนๆมันยังเป็นบ้านหลังที่สองของเขา สมมุติว่าเขามีปัญหาการถูก abuse ถูกใช้ความรุนแรงจากผู้ปกครองที่บ้านหรือผู้ปกครองมีปัญหาทะเลาะกันครอบครัวบ้านแตกหรืออะไรกันเนี่ยเป็นปัญหาที่คนเจอเยอะ50%เจอนะฮะ คราวนี้ จู่ๆคุณไป disrupt เอาโรงเรียนออกไปโดยที่คุณให้ล็อกดาวน์แล้วก็เรียนออนไลน์เนี่ยตอนนั้นผมถึงด่าไงเพราะว่าพอคุณไปทำอย่างนั้นอ่ะคุณไปทำลายบ้านหลังที่สองของเด็กซึ่งมีปัญหาอยู่ที่บ้าน ไอตอนที่ผมอารมณ์เสียที่สุดตอนที่ผมจัดรายการตอนนั้นที่ผมไว้ผมยาวจำได้ไหมฮะ แล้วมันมีล็อกดาวน์แล้วผมนั่งด่าทอว่าทำไมให้เรียนออนไลน์เพราะผมบอกเลยว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดสำหรับเด็กซึ่งเขา happy ที่โรงเรียน แล้วเขาไม่ happy ที่บ้าน เด็กที่ happy ที่โรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สอง แล้วมีความทุกข์ที่บ้านเนี่ย มีเยอะมากนะฮะผมคิดว่า30%หรือ40%ของเด็กที่โตขึ้นมา ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น คราวนี้ระดับของความรุนแรง ของความทุกข์ที่บ้านเนี่ยมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นพอคุณ ไปดึงโรงเรียนออกมาแล้วคุณบอกว่าให้ไปเรียนออนไลน์จากที่บ้าน แล้วคุณทำอย่างนั้น2 ปีอ่ะ คุณกำลังจะบอกว่า ให้เด็กคนนั้นเนี่ย เอาไปทิ้งขยะ เอาชีวิตไปทิ้งขยะ เพราะว่าคุณไปเอาบ้านจากชีวิตเขาและโรงเรียนมันคือบ้านของเขาหลังที่สอง นะฮะเปรียบเสมือนสมมุติว่ามีงานทำอยู่ดีๆแล้ว คุณก็ต้องมานั่งทำงานที่บ้านถ้าคุณมีโอกาสทำงานที่บ้านได้แล้วเติบโตได้มันก็โชคดีแต่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นก็ ผมเลยโมโหมากไงตอนที่ล็อกดาวน์แล้วก็เรียนออนไลน์โอเค ไม่ต้องการย้อนกลับไปหาอดีตนะครับแต่ว่าไปที่เรื่องต่อไปดีกว่า ดูเรื่องเศรษฐกิจนิดนึงเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการที่จะชี้ให้ชัด ว่ามันไม่ได้ควรจะเป็นสิ่งที่ผนวกเข้ามา เป็นการรณรงค์ของฝ่ายประชาธิปไตยในประเทศ ซึ่งมีกลไกเศรษฐกิจตลาดเสรีอยู่เนี่ย และนั่นก็คือเรื่องของการกำหนดค่าแรง เอาจริงๆแล้วพรรคการเมืองส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าสนับสนุนค่าแรงขั้นต่ำ แต่แท้ที่จริงแล้วค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการเอาเงินประชาชน มาแจกประชาชน คือค่าแรงขั้นต่ำมันเป็นนโยบายประชานิยมในแบบที่ พยายามที่จะเอาใจสื่อสารมวลชนซึ่งเห็นอกเห็นใจผู้ซึ่งมีแรงงานขั้นต่ำแล้วก็เอาใจ NGO ซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาสังคมซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มแรงงานแต่กลุ่มซึ่งได้ค่าแรงขั้นต่ำจริงๆเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งมีสัดส่วนน้อยมากในหมู่ประชากรทั้งหมดแปลความว่ามันไม่ใช่นโยบายประชานิยมซึ่งจำเป็นด้วยซ้ำไปในการเรียกคะแนน แต่ว่ามันเป็นวิธีการแสดงออกถึงความพร้อมในการเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งมีฐานะยากไร้ซึ่งผมเข้าใจว่านี่มันเป็นเกมที่นักการเมืองต้องเล่นและเกมที่สื่อมวลชนต้องเล่นคือทุกคนต้องหาเสียงด้วยการบอกว่าเราต้องการให้ค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดเท่าที่สูงได้ เสร็จแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องเล่นเกมเดียวกันก็คือ ทำตัวให้เป็นคนดีด้วยการกล่าวหาว่าผู้ประกอบการเนี่ยเอาเปรียบ มันตลกมากทั้งสื่อมวลชนทั้ง NGO ทั้งนักการเมืองเนี่ยถ้าตัวเองเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะแล้วกำไรไม่สูงพอไม่ได้เป็นรายใหญ่เนี่ยก็ไม่มีปัญญาจ่ายค่าแรงขั้นต่ำแล้วครับคือมันง่ายไงเวลาพูดถึงเรื่องของการใช้เงินของคนอื่น ผมไม่มีปัญหานะฮะในการเอาเงินของรัฐซึ่งเก็บจากประชาชน มาให้กับประชาชนนะฮะ แต่ผมมีปัญหาในการที่คุณโฆษณาทางด้านนโยบายและในที่นี้คือแทบจะทุกพรรคแทบจะทุกองค์กรแล้วก็สื่อด้วย แล้วก็พิธีกรด้วยโฆษณาว่าเฮ้ยผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะ ขนาดกลางขนาดย่อมซึ่งเดือดร้อนอยู่ในกำไรมีอยู่นิดน้อยต้องแจกให้ค่าแรงขั้นต่ำเหมือนกับที่รายใหญ่สามารถให้ได้ ตอนที่ในสหรัฐเนี่ย ขึ้นค่าแรงเนี่ย เป็น15 ดอลลาร์เนี่ย บาง บางมลรัฐเนี่ยกดดันให้เป็น 15 ดอลลาร์ เพราะว่า พรรคเดโมแครตในยุคโอบามาเขากดดันมาอีกทีหนึ่งว่านี่คือวาระระยะยาว ที่เมืองซีแอตเทิลเนี่ยมันมีร้านกาแฟซึ่งต้องปิดไปขนาดกลางขนาดย่อม ส่วนร้านอย่าง Starbucks เนี่ยเขาจ่ายค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยสบายๆหมูหมูกำไรเขาเหลือเยอะ ค่าแรงขั้นต่ำเป็นนโยบายซึ่งเอื้อให้รายใหญ่เนี่ยอยู่ได้และให้รายเล็กอยู่ไม่ได้ คราวนี้ รายใหญ่เขาอยู่ได้เนี่ยหนึ่งเขามีกำไรสูงสองคือ positioning ในตลาดเขามีส่วนแบ่งตลาดมากเพียงพอที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลง บ่อยครั้งเขาแค่ส่งต่อต้นทุนที่สูงขึ้น ไปสู่ราคาสินค้าที่เขาขายในท้องตลาด ยกตัวอย่าง ง่ายๆหรือ McDonald's เนี่ยเขาใช้วิธีการให้คนสั่ง อาหารด้วยการกดปุ่มเองในเครื่องลดจำนวนพนักงานก็คือใช้หุ่นยนต์ 2 คือราคาของ value set Big Mac ต่างๆนานาก็สูงขึ้น มันไม่ใช่แค่ปัจจัยด้านอาหาร ปัจจัยต้นทุนวัตถุดิบอาหารก็สูงขึ้น เสร็จแล้วในขณะเดียวกันค่าแรงในแต่ละมลรัฐก็สูงขึ้น ค่าแรงซึ่งกำหนดมาเป็นธงเรือนำ flagship จากรัฐบาลกลาง มีผลด้วย issue ก็คือว่าในที่สุดอะ บริษัทอย่าง McDonald's ซึ่งขายอาหารให้กับคนยากคนจนในสหรัฐได้มีโอกาสรับประทานเนี่ย value meal ถูกๆอะ ราคาอาหารแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งควรจะถูกเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่แพง เพราะต้นทุนปัจจัยมันสูงขึ้น คุณลองไปกินข้าว ในประเทศซึ่งค่าแรงขั้นต่ำสูงๆสิ กินข้าวนอกบ้านในร้านอาหารเนี่ยแพงหูฉี่เลย ไม่ไหว แล้วไอ้คนที่ไปนั่งกินก็บ่นทั้งที่ตัวเองก็เลือกพรรคการเมืองที่หนุนค่าแรงขั้นต่ำ บ่นไปก็ไม่รู้ว่าที่ร้านอาหารมันชาร์จแพงเนี่ย เพราะว่าต้นทุนในการจ้างพนักงานเสิร์ฟอะมันสูงขึ้น ทั้งทิปด้วยบวกเข้าไปอีกนะฮะ ผู้บริหารของ McDonald's เนี่ยโจเออร์ลิงเกอร์กรรมการผู้จัดการใหญ่เขารับผิดชอบในกิจการในสหรัฐเขาบอกว่าข้อมูลข่าวและโพสต์ออนไลน์ที่ระบุว่าราคาเฉลี่ยของแฮมเบอร์เกอร์เมนูหลัก Big Mac เพิ่มขึ้น 2 เท่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องเท็จ บริษัทกล่าวว่าราคา Big Mac ในสหรัฐเพิ่มขึ้นจาก 4 ดอลลาร์ 39 เซนต์ในปี 2019 มาเป็น 5 ดอลลาร์ 29 เซนต์คิดเป็นการปรับขึ้น 20.5% เท่านั้นระบุผ่านเว็บไซต์ของ McDonald's ว่าสำหรับแบรนด์ที่ให้บริการ 90% ของประชากรสหรัฐทุกๆ ปี อย่างภาคภูมิใจเรามีความรับผิดชอบในการนำข้อเท็จจริงมาเสนอ ก็ในที่สุดแล้วเขาไม่พอใจที่มีการกล่าวหาว่า Big Mac มันแพงขึ้น 2 เท่า มันไม่ได้แพงขึ้น 2 เท่า แล้วเขาบอกว่ามันมีกรณียกเว้นที่ในมลรัฐคอนเนตทิคัตที่ Big Mac อยู่ที่ 18 ดอลลาร์เกือบ 700 บาท มันเป็นกรณียกเว้น เพราะว่าผู้ซื้อแฟรนไชส์ McDonald's รายเนี่ยไปเปิดร้านเป็นเจ้าของของตนเอง มีจำนวนคิดเป็น 95% ของสาขาทั้งหมดในสหรัฐเจ้าของกิจการเหล่านี้ มีสิทธิ์กำหนดราคาเอง แต่ร้านเหล่านี้ทำงานอย่างหนัก เพื่อลดผลกระทบจากราคาที่สูงขึ้น อ๋อแสดงว่ามีบางร้านซึ่งไปอัพราคาตนเองโดยที่ไม่ได้ขึ้นกับส่วนกลาง ทั้งนี้ราคาเฉลี่ยของอาหารชุด Big Mac ซึ่งมีเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายและเครื่องดื่มในปัจจุบันอยู่ที่9ดอลลาร์กับอีก29เซนต์มันก็แพงขึ้นนั่นแหละ ราคาเฉลี่ยของอาหารทุกประเภทในร้านเพิ่มขึ้น40%ในช่วงที่ผ่านมาเมื่อต้นทุนอาหารค่าแรงและกระดาษแพงขึ้น 40% อัตราดังกล่าวสูงกว่าการเพิ่มขึ้น 21% ของราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยรวมในสหรัฐตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019งั้นทบทวนนิดนึงก็คือว่าตัว Big Mac เองมันแพงขึ้นไม่มากตัว Big Mac เองมันแพงขึ้น 20% แต่ว่า Big Mac Meal เนี่ยมันแพงขึ้นมาก เพราะผมยังจำได้ผมเคยซื้อ Big Mac Meal มันประมาณ5ดอลลาร์เนี่ยปัจจุบันมันปาเข้าไป9ดอลลาร์ ก็เพิ่มขึ้นมาเกือบ2เท่าก็ประมาณเกือบเท่าตัวคือ 80% ได้โอเคเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเป็นไปตามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันแต่ว่าผู้บริหารเขาพยายามชี้แจงว่าจริงๆแล้วไอ้ตัว Big Mac เองอ่ะมันแพงขึ้นมาแค่ 20% ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่ว่า Big Mac Meal มันราคาสูงขึ้น แต่ต้นทุนด้านอาหารมันแพงขึ้นจริงในช่วงซึ่งมีวิกฤตเชิงภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็ logistical supply chain disruption จากล็อกดาวน์มันมีทั้งล็อกดาวน์แล้วก็มียูเครนรัสเซียสงคราม แล้วมันมีช่วงที่ราคาน้ำมันขึ้นสูงด้วยทั้งต้นทุนปัจจัยในการขนส่งก็สูงขึ้นแล้วค่าแรงก็เสริมเข้าไปอีกด้วยดัชนีราคาสินค้าอาหารก็สูงขึ้นด้วยชัดเจน 21% คือผมกำลังจะบอกว่าบริษัทต่างๆเหล่านี้เขาต้องรักษาส่วนต่างกำไรส่วนต่างกำไรในที่นี้ก็คือ profit margin ถ้าคุณประกอบธุรกิจอยู่แล้วถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่ซึ่งมีหุ้นซื้อขายอยู่ในตลาด แล้วต้นทุนมันสูงขึ้นเสร็จแล้วคุณจะนั่งประชุมบอร์ดแล้วคุณจะบอกว่าเราไม่ต้องขึ้นราคาเลยเพราะว่าเราจะต้องเห็นใจผู้บริโภคเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้บริหารเนี่ยคุณก็โดนไล่ออกละ คุณก็ต้องส่งต่อผ่าน ต้นทุนซึ่งสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นค่าแรงหรือปัจจัยด้านอาหารหรือปัจจัยด้านขนส่งส่งต่อไปที่ผู้บริโภคผู้บริโภคก็เจอค่าใช้จ่ายซึ่งสูงขึ้นกว่าเดิม มันหลีกหนีไม่ได้ ส่วนผู้ประกอบการซึ่งส่งต่อ รักษาส่วนต่างกำไรไม่ได้แล้วส่งต่อไปที่ผู้บริโภคไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นขนาดเล็กแหละ ขนาดเล็ก ที่เขาอยู่ไม่ได้กับต้นทุนที่สูงขึ้นก็กลับมาที่ประเด็นเดิมที่ผมบอกไง เวลาคุณค่าแรงเนี่ยขึ้นค่าแรงหรือขึ้นไรเนี่ย หรือขึ้นต้นทุนด้านอาหารเนี่ย ล้วนแล้วแต่นำมาสู่ความเป็นจริงที่ว่าสภาวะเช่นนั้นเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเจอราคาสินค้าซึ่งแพงขึ้นแล้วผู้บริโภคซึ่งบางทีเนี่ยโหวตให้กับนโยบายต่างๆเหล่านี้เองเนี่ย ถึงเวลาก็มานั่งบ่นว่าทำไมอาหารแพง จริงๆผู้บริโภคเนี่ย ไม่มีสิทธิ์บ่นนะฮะ ว่าของแพงขึ้นถ้าเกิดตนเองเนี่ยสนับสนุนนโยบาย ซึ่งนำมาสู่การปรับเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าประเภทนั้น และนั่นก็คือ สาระและความคิดเห็น ในมุมมองที่แตกต่างกับปลื้ม สวัสดีครับ